เป็นว่าเราไปเจอกับคนแรกเลยดีกว่าใช่ไหมครับ คนนี้นะฮะเป็น import มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผม Please welcome
Please welcome Kevin. เย
Mr.
้
Kevin อากรีดร้องไอกรีดได้นะครับผมกับลูลูอาโซโล
ก็คุณเควินนะคะ เป็น guest cosplay ของเรามาจากประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็
อินโดนีเซีย
วันอินโดนีเซียขอโทษ อินโดนีเซียขออภัยค่ะ ก็วันนี้เขาเป็นโซโลนะคะ โอเค เดี๋ยวช่างกล้องเตรียมนะคะ
ครับ
โอเค
เนี่ยดูความล่ำนั้นสิ
แต่ดิฉันบอกเลยว่าตอนอยู่ข้างล่างดิฉันหวีดไปแล้วนะคะ
ดูความล่ำ หวีดความร่ำใช่ไหมฮะเอ้ยบอกเลย
ถูกต้อง วันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาในคอนเซปต์ของโซโลเลยก็คือพูดน้อยๆ แล้วก็หลับอะไรอย่างนี้
พูดน้อยต่อยหนักใช่ไหม
เออ ใช่
เฮ้ยนี่
โอ้
ต้องมีท่าประจำของโซโลนะฮะ
ใช่
บุรุษสามดาบ
อะไร อะไรริวๆจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันก็ขอโทษด้วยนะฮะ
ขอโทษ โดนโซโลเอาดาบฟันหัวแน่นอนโอเค
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปกับคุณเควินหน่อย เดี๋ยวมิสเตอร์เควิน และท่านที่สองนะครับไม่ใช่
ค่ะ ท่านที่สองนะคะ please welcome Lily.
Lily Universe นะครับขอเสียงแฟนคลับหน่อย
Are you gonna lay down? No, no, don't do that. เมื่อกี้เขาแบบเขาขึ้นมาเขาขอนอนเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้
ไม่ได้ใจเย็นฮัลโหล
โอเค
โอเค
คนนี้ energy ดีมากนะคะ อยู่ข้างล่างคือพูดไม่หยุดเลย
ครับผมโอเคตอนนี้ให้เขาโพสต์ก่อนนะฮะ
โอเค
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับผมโอเค
ใช่ค่ะ
thank you so much โอเค this way และอีกคนนึงนะครับผมก็เป็น ดาราตลกที่คอสเพลย์ได้นิดหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่ เออ ได้ยินเสียงโหยหวนแล้ว
อ้าวรู้ไหมครับว่าใคร
อ่ะ
ขอเสียงแฟนคลับขอแป้งอีมิล
Please welcome แป้งเอมิว
เป็นดาราตลกท่านหนึ่งนะฮะที่คอสเพลย์ได้นิดหน่อยจ๋า
เออขอโทษเดี๋ยวนี้พูดไทยไม่ได้แล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
Cannot speak Thai.
อ๋อไม่ได้ you not speak Thai ไร
No, ให้ไปถ่ายรูป
โอเค
เออ ก็คือเมื่อกี้แอบแซวแล้วกันค่ะ เขากำลังตกลงกันอยู่ว่าแบบพี่แป้งขึ้นมาเนี่ย
ยังไงฮะ
เขาควรสมควรจะพูดภาษาอะไร
ภาษา
ไม่ใช่อย่าแกล้ง
ไทย โอเคหยอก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 นะอ้าวโอ๊ยพอแล้วเหรอฮะ
และ
พอแล้วใช่ไหม
แน่นอนว่านะคะ เรามี guest จากต่างประเทศถึงสองท่านนะคะเราจะขาดล่ามกิตติมศักดิ์ของเราไม่ได้เลย
ครับ อ่ะ
ขอเรียนเชิญคุณปีเตอร์ค่ะ
ครับผมเป็นคนไทยที่พูดเกาหลีได้นิดหน่อยนะฮะ
เอ๊ะ มันสลับกันหรือเปล่านะ
หยอกหยอกหยอกนะครับผมโอเคก็เป็นคุณปีเตอร์นะครับก็เป็นล่ามกิตติมศักดิ์ของเรานะครับก็หน้าตาดี นะฮะโอเค
หน้าตาดีทุกคนเลยวันนี้
ถูกต้องนะฮะก็ถ้าเกิดว่าอะไรฮะในโซเชียลมีพี่คันแลนพี่จองนะฮะปริยาก็มีพี่ปีเตอร์
จ้ะ สวัสดีค่ะพี่พีเตอร์ โอเคก็
โอเค อ่ะนิชิเริ่มเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทั้ง 3 ท่านนะคะ ก็อยากให้ทั้ง 3 ท่านแนะนำตัวเองสั้นๆ นิดนึงนะคะ ชื่ออะไรวันนี้คอสอะไรค่ะ
Coming here today and to introduce yourself and the character you're cosplaying today. Starting from Kevin?
อ่ะ starting Yeah, you.
Yeah.
ทำไมมีการส่งอย่างนี้วะ
Boys first.
But I'm not done yet.
อ่ะ
Yeah.
But I'm not done yet.
you first, you first.
All right. Wait.
สวัสดีครับ
ยัง
Wait, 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 wait.
แต่ยังไม่จบค่ะเนื่องจากว่าธีมวันนี้ของเราคือฮินะมัตสึริ
ยังไงฮะ ที่นำสึก
ทุกคนอายุ 3 ขวบ
ฮะ
Introduce yourself in 3 years away.
Okay, so since this
This day.
event's theme is Hina Matsuri, so everyone here is 3 years old. You have to introduce yourself like you're 3 years old. <laughs> All right?
I'm not sorry for that face.
You want to start first?
โอเค
You said you know how.
No.
I think
Maybe No.
I'm when I'm 3 years old, I think I'm just sleeping.
Let Kevin first. Let Kevin first.
อ่า
อ่าโอเค
Easy, easy though.
เกินถ้าเขาอายุ3ขวบน่าจะนอนอยู่ครับ
โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
ไม่ได้แนะนำแล้ว
Good night โอเค Good night.
Normal is okay.
Oh, okay.
Just kidding. Okay.
สวัสดีครับ Hello everyone. Hello Thailand. Thank you for having me, Maruya. I'm Kevin Oinky from Indonesia. Today I'm cosplaying as Zoro from One Piece, but live action fashion, Mackenyu. And it's so nice. Thank you for the warm welcome. And it's really great. Thank you for having me. Thank you.
โอเค
ก็
อ่ะ
เขาบอกว่าขอบคุณที่
เชิญมา
ชวนมาที่มารุยะนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ต้อนรับนะครับทางประเทศไทยเลยนะฮะและวันนี้เขาคอส
ครับ ครับ เป็นโซโล่
โซโลนะครับ แต่ว่าเป็นโซโลที่มาจาก live action
อ้าวโซโล่เวอร์ชัน live action
ต่างกันนิดนึงนะครับ live action นะครับ
อ่ะ
คือเมื่อกี้เขาแนะนำตัวแล้วชื่อ Kevin Oinky
มาจากประเทศ
โออิงกี้มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผม
ครับ โอเคครับอ่ะมาท่านต่อไปนะครับ มาเป็นคุณอะไรดี
คุณลิลลี่ก่อน
ลิลลี่
Now, Lily, you first then. Can you introduce yourself and the character?
3 years ago.
I was thinking of like Emil should go first because she first time here in Thailand, right?
อ๋
Yeah.
อ๋อ
อ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเค
Oh yeah, hello everyone. I'm very nervous.
Oh, no, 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 3 years old.
3 years old.
I'm very nervous. Hello guys, I'm Emil Cosplayer from Thailand. It's my first time to Thailand and the weather is very hot.
Welcome. <laughs> Welcome, welcome.
Oh, thank you so much, Lily. This is my
เออดิฉันว่ามีบางอย่างไม่ถูก
Thai
I'm Thai now.
ต้อง
I'm Thai now.
cosplayer friend.
รู้สึกแปลกๆนะครับ
เนอะนิดนึงนิดนึง
โอเคครับแนะนำตัวแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
เอ้าทำไม
อ่ะรบกวนเดี๋ยวนะคะ
ไปด้วย
แปล
เดี๋ยวคุณไม่มีงานทำไงเดี๋ยว
พี่ปีเตอร์เออแปล
โอเคโอเค
คุณไม่มีงานทำ
ด้วย
ชื่อ
รบกวน guest แปลตัวเองด้วยค่ะ
เออแปลภาษาไทยด้วยฮะ
ไป
เออโอเคฮะตะกี้พูดว่าอะไรฮะ
ค่ะชื่อ ชื่อพี่แป้งนะคะ Emil Cosplayer ค่ะเป็นครั้งแรกที่มาประเทศไทยค่ะอากาศร้อนมาก
ครับ ครับ
ๆเลยค่ะ
ครับผม
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคปกติ
ส่วน
ขอยินดีต้อนรับพี่แป้งค่ะ
ฮะ อันนี้ต้อนรับด้วยครับครั้งแรกของพี่แป้งในประเทศไทยนะฮะ
เอ้ยยังไม่จบวันนี้คอสเป็น unnamed นะคะ อยู่สั่งค่ะ เป็นยูทูบเบอร์
เอ๊ยยูซัง
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผม โอเคครับ
You speak Thai, speak Thai. You Thai, you Thai.
สวัสดีค่ะ <laughs> I'm Thai now.
เออ
<laughs> Okay, so first start with the 3 years old greeting, right? So it's Gugu Gaga Lily.
Yes.
<laughs>
ก็บอกว่าเป็น 3 ขวบใช่ไหมครับ
So yeah, Gugu Gaga because I'm 3 years old.
กูกูกากาลิลี่ครับชื่อกูกูกากาลิลี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค
<laughs> Because I'm a baby though.
โอเค
So, okay, hello everyone. Hello Thailand. I'm Lily Universe from Vietnam. And this is the third time I'm here in Thailand and the first time at Maruya. Thank you all for the warm welcome and thank you all for having me here today. I was so honored and happy and nervous for right now. And yeah, I'm happy. <laughs>
ครับผมเขาชื่อ Lily Universe นะครับ มาจากประเทศเวียดนาม
Yeah.
มาประเทศไทยครั้งที่ 3 แล้ว แต่มามาริยะครั้งแรก
ครับผม
ครับผมวันนี้เขาดีใจมากเลยที่ได้มางานมาริยะนะครับผม
ทำไมสำเนียงเริ่มเปลี่ยนแล้วคะ
ไม่รู้ว่าเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
พี่คันเลนสิงแล้ว
คาเรนมาแล้วคาเรนสิงแล้ว
พี่คันเลน
คาเลนคาเลน
คาเรนจะมาสิงแล้วเนี่ย
ไม่เมื่อกี้แอบมีความรู้สึกว่าการที่บอกว่ามาไทย3 ครั้งแล้วมีการแบบขิงคนข้างๆที่แบบเพิ่งมาครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่อันนี้มาครั้งแรกไง
เออนั่นสินะ
เออ
เสียใจจังเลยอ่ะ It's my first time, but it's your third time.
เดี๋ยว ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ความรู้สึกในครั้งแรกนะฮะไม่เป็นไรโอเคอ่ะแปลก่อนฮะพี่คันแลนแปลก่อน
พี่คาเรนเดี๋ยวนะก็เอ้ยแต่ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่ายินขอบคุณที่มาเชิญเขามาที่งานมาริยะแล้วก็ขอบคุณที่ต้อนรับมาตรงนี้ด้วยนะครับผม
ครับผมอ่ะตบมือให้กับพี่จองไม่ใช่
ใช่มีความสุขมากค่ะ
พี่จอ
ตบมือให้ พี่ลิลลี่หน่อยครับ โอเคตอนนี้นะฮะคำถามต่อไปอยากจะถามความรู้สึกของคนที่มาประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับผมรู้สึกไงบ้างฮะ
เป็นไงบ้างคะ
First time at Thailand
ภาษาเลือก
First time in Thailand, so how do you feel about your
ภาษาดีๆนะเลือกภาษาดีๆนะ
อ่
first time?
เปลี่ยนภาษาเร็ว
เปลี่ยนภาษา
What is your first impression in Thailand?
Come on, tell us.
You know that it is my first time in Thailand and
Yep.
I don't get used to it because you know that my friend, I have something I want to say because my friend is her third time in Thailand and the first question I got from her is how to cross the road in Thailand.
Oh, that's a tough question.
You know that in every country we have like a different way to cross the road.
Yep.
Yeah.
Yeah. In Vietnam it's so
Excuse me, can I pause a bit?
hardcore.
He cannot follow นะคะ <laughs> อ่ะพี่ปีเตอร์แปลก่อน
อ่ะ เพราะว่าเขามาประเทศไทยครั้งแรกใช่ไหมครับก็เลยถาม
ตื่นเต้นกับการข้ามถนนมากเลยค่ะ
ใช่ตื่นเต้นกับข้ามถนนแล้วก็แบบไม่ชินก็เลยถามเพื่อนที่เคยมาประเทศไทย3ครั้งแล้ว
ใช่
ว่าคำถามแรกที่ถูกถามก็คือเอ๊ะประเทศไทยนี่เขาข้ามถนนกันยังไงครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอบว่า
แล้วเขาข้ามถนนยังไงคะสรุป
เขาข้ามเลยค่ะ คือไม่แน่ใจในนี้มีใครเคยไปเวียดนามไหมคะ
Oh
ใครเคยไปไหมคะ โอ้โห ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณจะแบบว่าเห็นแบบมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมายแบบ
can โมเสกโมเสก
ขับเหมือนไม่มีไฟแดงขับเหมือนแบบทุกที่คือที่ของฉันและการข้ามถนนคือมันน่ากลัวมาก คือเราต้องยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบว่าเรามองเวลาเราข้ามถนนใช่ไหมคะเราก็จะต้องรอดูจังหวะเนาะเราก็ยืนมองแล้วก็รอดูจังหวะ เราไม่มีจังหวะข้ามค่ะ แต่เพื่อนเวียดนามเราข้ามแล้ว
ก็คือเดินไปเลย
ใช่คนนี้
อันนี้คือคนไทยในเวียดนามไปเจอแบบนี้ แล้วคนเวียดนามที่ต้องมา
ใช่ แล้วพอเขามาประเทศไทยเขาก็เลยบอกว่า คือเขาจะข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งมายูเนียนมอลล์แล้วเขาก็ถามว่าที่นี่ข้ามถนนยังไงอ่ะคือรีบต้องรีบห้ามอะค่ะแล้วบอกว่ามันมีสกายวอล์กไปเดินข้างบนเดี๋ยวนี้
เออโอเคแล้ว
อะไรอย่างงี้
สรุปเมื่อวานคำ Lily, can you so finally you can cross the road, right?
Yeah.
So why?
<laughs> So now I'm Thai.
โอเค
อ๋อ
<laughs> Because like
คือข้าม
She learned
ถนนได้แล้วก็เลย
how to be Thai
เป็นคนไทยแล้ว
เป็นคนไทยแล้วข้ามถนนได้
already.
<laughs> Because like in Vietnam we not gotta wait or like find the right place to cross the road.
แล้ว
We just cross it. Yeah, that's easy. But like it's dangerous. So when I'm here, I have to ask Emil and her friends like how to cross the road here. I mean, like it's different. <laughs>
ก็เพราะว่าในประเทศเวียดนามเนี่ยเขาไม่มีการรอนะครับเขาข้ามไปเลย
ข้ามเลยค่ะ
รถจะจอดรถจะไปก็ข้ามเขา
ข้าม
ใช่
ก็คือเป็นหน้าที่ของรถที่ต้องหลีกเรา
ใช่หน้าที่ของรถนะครับแต่ว่ามาประเทศไทยก็เลยต้องไม่ชินไงก็เลยต้องถามก่อนเฮ้ยข้ามถนนยังไง
โอเค
แต่ตอนข้ามถนนได้แล้วนะครับข้ามถนนได้แล้ว
เรายังอยู่กันเรื่องข้ามถนนละกัน ก็ guest ของเราอีกท่านหนึ่งเนอะมาจากประเทศอินโดนีเซีย เราอยากจะรู้ว่ามันมีแบบ fun fact หรือเรื่องน่าสนใจเลยกับการข้ามถนนที่อินโดนีเซียไหม
Alright, so we are still in the traffic crossing, okay? <laughs> So we already know how Thailand crossed the road. We now know Vietnam how they cross the road. How about Indonesia, <laughs> how they cross the road? Is there any fun fact?
How are we come up with this topic actually? <laughs>
I think there is like zebra cross at our country, and then yeah, same like Vietnam, we just cross the road.
Just cross the road, right?
อ่า
<laughs> Yeah,
It's easier, right?
it's easy.
Yeah.
So we are weird in Thailand.
มีทางม้าลายครับแต่ว่าไม่ใช้ม้าลายก็เดินข้ามไปเลยครับ
Yeah.
แล้วก็คือรถก็หลีกเหมือน
แต่
Really?
กัน
You surprised?
รถก็เยอะรถก็จอดแทน
Really?
โอเค please don't do that in Thailand, okay?
โอเค
All right.
<laughs> โอเค ก็จริงๆ ตอนแรกนะคะ ตอนที่เขาอยู่ข้างล่างเนอะมีแอบถามว่ามีประเด็นอะไรที่เขาอยากจะคุยเป็นพิเศษไหม คุณลิลลี่พูดขึ้นมาเลย เรื่องอากาศเหมือนมีอะไรอยากระบายใช่ไหม
So when we were in backstage, we talked about any special comments or question that you want to talk about, and then you just come up with the weather, how hot the weather was.
The weather, it's
It's
aggressive.
just starting get serious.
It's become serious. Like because I fly from Hanoi, right? And it was 15 degree there. And when I fly to
15?
15, yeah,
Yeah.
Oh,
it's really cold though.
sound great.
So you wear like a sweater?
Yeah, I wear like four layer of clothes when I come to the airport in Vietnam, and then when I come to Thailand, I was like, "What the fuck is this?" <laughs>
ก็คือก็นะเขามาจากฮานอยไง
It's like 35 degree in Thailand when I hear the announcement from the flight crew, and I was like, "What the fuck? Is it like 20 degree different?" And like, okay, hope I'm not gonna get sick though. <laughs> Yeah, that's it. It's really different from Hanoi now.
โอเคปีเตอร์ลุยค่ะ
เพราะว่าเขามาจากฮานอยใช่ไหมครับฮานอยเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิ 15 องศา ตอนเขาออกมาเนี่ยเขาใส่ชุดประมาณ
เออ สี่ชั้น
4 ชั้น แล้วก็พอนั่งเครื่องแล้วก็ลงเครื่องเขาประกาศว่าตอนนี้อุณหภูมิประเทศไทย 35 องศา 35 องศานะครับความคิดอันแรกที่เข้ามาก็คือ
วรนุชอะไรเนี่ยโอเค
คุณแปลตรงมากเลย
วรนุชอะไรเนี่ยเออวรนุชอะไรเนี่ย
ตัว ตัวเงินตัวทอง <laughs> ตัวเงินตัวทอง
เออโอเค น้องกิ้งก่าอะไรเนี่ยโอเค
กิ้งก่าตุ๊กแกตุ๊กแกมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าเราจะรอดไหมแต่อย่างน้อยคงจะไม่ป่วย
โอเค
ใช่เพราะว่าอากาศมันต่างกันเยอะอะค่ะ เขาก็เลยกลัวว่าจะไม่สบาย แต่ว่าดูแข็งแรงดีนะคะ You look healthy. You look okay,
แล้วพี่แป้งล่ะคะ
right?
Yeah.
แล้วพี่แป้งล่ะคะ ที่มาประเทศไทยเป็นครั้งแรกอากาศประเทศไทยเป็นไงบ้างคะ
Feel good now.
ยังเล่นกันไม่หยุดอีก <laughs> เราจะไม่หยุดกัน จริงๆใช่ไหมเราจะไม่หยุดกันจริงๆใช่ไหมอุ้ยถามคนนู้นดีกว่า
Keep going.
But
เออ
I think the weather in Indonesia is not that different.
Yes, the weather is really hot, but I think it is more hot in here. I don't know.
Because we have you, right?
Really?
Because we have you, right?
I don't know. <laughs> I hope so. <laughs> But
แปะแปะแปะ
I think the time difference is not different too. I love the Thailand, especially I love the food. Yeah.
ก็เขาบอกว่าอุณหภูมิของอินโดนีเซียกับประเทศไทยไม่ได้ต่างกันมากนะครับไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าประเทศไทยร้อนกว่าแล้วก็
คุณเสริมมุกผมเสริมมุกผมด้วยเดี๋ยวบอกว่าร้อนกว่า เพราะว่า
เขาฮอตกว่า
เออเพราะมีเขาเออเพราะมีเขาอยู่ที่นี่มันเลยฮอตกว่า
เขาฮอตกว่าอ๋อ แต่ว่าเขาบอกว่ามันประเทศไทยตอนนี้ร้อนกว่าเพราะว่าเขาอะฮอตกว่าไงครับนี่
เออ
So the Thailand is hot right now.
อันนี้คือ หลอกเขาเล่นมุกไม่รู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย สงสาร
Thailand is hot right now because you are here, you know.
I confess. <laughs> I'm sorry.
You are here, that's why Thailand has become hotter. All right?
Oh, <laughs> I hope.
You're hot, that's why.
So that why Lily feel 20 more degree hotter because of you.
Oh yeah,
Yes.
Really, really?
because he
You are, you are.
<laughs>
<laughs>
โอ เค
She's beside the boiler.
I think Lily is hot too. Yeah, Emil is hot too. And when we get three combined,
You won't make me feel hot.
it will become.
Oh.
That is
อ๋อ
คือนั่นคือเหตุผลสินะครับว่าตรงนี้ทำไมผมมีเหงื่อออกเนี่ย
สปอตไลท์มาลัดดวงนะคะ โอเค ก็คุยกันสนุกสนานพอหอมปากหอมคอนะคะ ก็เดี๋ยวอยากจะให้ทั้ง 3 คนนะคะขายของกันสักนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้บูธอยู่ตรงไหนมีอะไรเอามาฝากเพื่อนๆบ้าง แล้วก็ช่องทางการติดตามค่ะ
So now that we have the opportunity, so she want you to promote your booth and your products that you're gonna sell here. <laughs> If there's any words you can say.
Like your social and what goods have you bring here?
Yeah.
Hello everyone. Don't forget to come to our booth, especially at my booth. There is so many limited merchandise that I will sell in here because it is my first time too at Thailand, and I'm bringing special merchandise like A4 poster, A5 photo card, and also random photo card. And if you want to take moment and want to memorize that, you can have Polaroid with me. And I'm not alone. I'm accompanied by my friend Asanji. So I think she is the great makeup for me too. She's doing makeup. She's doing my makeup, and she did cosplay too as Sanji, as a Skylar version. And we are preparing this cosplay especially for this Maruya.
ครับก็
So you can feel like meet like maybe the imitate actor. <laughs> Yeah, I hope so.
นะครั บ ครั้งนี้เนี่ยเขามากับเพื่อนด้วยนะครับ ให้แวะมาที่บูธได้เลยนะครับ เขามีของ limited ด้วย ซึ่งเพราะว่าเป็นประเทศไทยครับมาประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเอาของดีๆมา มีทั้งโปสการ์ด มีโปสเตอร์นะครับ และเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาตอนนี้คอสเป็นซันจิด้วย
โอ้
และเขามีการถ่ายโพลารอยด์ด้วยนะครับ ถ้าแวะมาก็สามารถถ่ายโพลารอยด์กับทั้งเควินและก็เพื่อนของเขาได้ด้วยนะครับผม มาแวะด้วยนะครับ
โอเค ท่านต่อไปเชิญเลยค่ะ
So your turn.
Next, next. Yours, yours.
Oh, it's me.
Yeah, your booth.
Oh, hello everyone. So <laughs> this time in Thailand, I also bring some limited merchandise of mine. So I think if you guys interested in seeing me, seeing my crazy energy, <laughs> you guys can get to my booth because I just like being in my natural environment there at my booth. So yeah, if you want to see another side of me, just come there <laughs> and check my menu then.
อ่า
<laughs> Thank you.
I heard that you have some special
Oh yeah, I got a special,
ways, special extra.
yeah.
Yeah.
I got some special extra of
Yeah, because I and Lily had some special photo.
<laughs>
Yeah, that's
but
ก็
good luck, good luck,
<laughs>
คือ
good luck, good luck.
ถ้าใครที่งงอยู่
อ่า
yeah.
เขาคุยกับแฟนข้างล่างอยู่นะ โอเค
<laughs> เขาบอกว่าแวะมาที่บูธของเขาได้นะครับ เขาก็เอาของ limited มาด้วยและไม่ใช่แค่นั้น ถ้าอยากเจอ energy แปลกๆ และ energy ของเขา ที่เป็นประมาณนี้แต่เพิ่มระดับกว่าอีกก็มาแวะที่บูธได้เลยครับ
เพิ่มอีก โอเค
และเขามีการ
มี quest ลับค่ะ
photo กับ
มี quest ลับเหมือน
ใช่
มี collab
กันค่ะ
request ครับ
พิเศษ
ใช่ collab พิเศษกับพี่แป้ง
ใช่ ไม่ได้ collab กันค่ะ แต่คือนัดกันเพราะแบบว่า เฮ้ยเธอเราทำแบบว่าเป็น quest แบบกิมมิคเล็ก ๆ อะไรนั่นนี่กันดีไหมอะไร
อ๋ออยากรู้ว่าเป็นอะไร
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ต้องไปที่ดูที่บูธ
ใช่
ใช่อยากรู้ว่าเป็นอะไรก็ไปแวะที่บูธได้เลยนะครับเนี่ย
หล่อมาก
ค่ะ
อันนี้พี่
เชิญ
spoil ให้หล่อมากค่ะ
guest ท่านสุดท้ายเลยค่ะ
เชิญครับ
คนที่เพิ่งเคยมาประเทศไทยครั้งแรก ดิฉัน
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับอันอบอุ่นนะเอ้ยเราทำไมพูดภาษาไทยอ่ะ Thank you for warm welcome everyone.
ถ่ายเลยครับ
อย่าลำบากคนดูเลยพี่แป้งภาษาไทยกันเถอะ
ขอโทษขอโทษขอโทษพูดภาษาไทยก็ได้ ก็วันนี้ นะคะที่บูธก็ไม่แน่ใจว่าคิวยังรับไหวไหมไม่ไหวเอาผู้ช่วยบอกว่าคิวรับไม่ไหวแล้วไม่เป็นไรค่ะแวะไปแบบว่าโฉบๆเดินดูเล่นได้นะคะ แต่ข้างหน้าก็มาเร็วๆหน่อยนะคะ ก็ที่บูธตอนนี้ก็ยังมีพวก photo set กับโปสเตอร์อะไรต่างๆ ที่ทำเป็นเซตใหม่อยู่ค่ะ เซตใหม่จะเป็นของ ยูซังเนาะมีร่างคุโระร่างชิโร่แล้วก็มี อ๋อเซฟใช่มีคุณเซฟด้วยนะคะ แล้วก็มีจินชิใช่รอบนี้มีทั้งหมด 4 เซตค่ะที่เอามานะคะ ก็ส่วนเชกิก็ไปลุ้นคิวกันข้างหน้านะคะ เพราะว่าเหมือนผู้ช่วยบอกว่าพี่หนูรับไม่ไหวแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปคุยกับ staff ที่บูธดูนะคะ ก็วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่เชิญมานะคะ
เย้ก็ขอเสียงปรบมือให้กับ guest ของเราทั้ง 3 ท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถแวะเวียนไปหาทั้ง 3 ท่านได้ที่บูธนะคะ อยู่โซนทางด้านนู้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจากไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปกรุ๊ปกันสักหนึ่งรูปนะคะ
So before going down the stage, we'll have a group photo.
You two please don't lay down on the stage, okay?
<laughs>
It's dirty. I afraid that you coat with dirt.
No, it's not clean yet.
ก็คือ เมื่อกี้ที่เห็นภาพกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะคือเขาพยายามตกลงกันตั้งแต่ข้างล่างว่าเขาจะขึ้นมานอนกันบนเวทีนะคะทุกคน
Please don't lay down.
โอเค เอาเป็นว่าถ้าเขาโอเค ถ้าจะให้ชุดเลอะได้เชิญเลย ค่ะ
So if you're ready for the group photo, you can. The stage is yours <laughs> now.
โอเค เดี๋ยวเราขอกันสักสอง pose นะคะ We will do two pose, okay? First one, you ready? Okay. โอเคอ่ะเอ๊ะ โอเคค่ะ โอเค second one. Oh, I think you can do a heart. อ่ะโอเค โอเคอ่ะเขาตกลงว่าจะอยู่ข้างไหนกันอยู่นะคะ อ่ะโจโจก็มา โอเค one two โอเค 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 I will count for you. One, two, three, go. ค่ะ ฉันผิดเองเอาไม่ใช่ผิดเพลง <laughs> คนไทยคนต่างประเทศท่านหนึ่งนะคะ โอเค Do you want to do one more? โอเค โอเคอ่ะเขาอยากได้อีก pose นะคะ โอเค one, two, three, go. โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ guest ของเราทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจากไปเรามีของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆมอบให้นะคะ เดี๋ยวรบกวนทีมงานนะคะ มอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะ แอบแซวพี่แป้งตอนแรกทีมงานบอกว่าจะให้พวงมาลัยแต่ว่าหาไม่ได้นะคะเลยต้องเป็นดอกไม้ ใช่ตอนแรกเราจะเตรียมดอกไม้ดาวเรืองให้พี่แป้งเป็นพิเศษ แต่ว่าไม่ทัน
ไม่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เป็นเหมือนกับ นักการเมืองท่านหนึ่งนะฮะ ก็คือต้องมอบเป็น
เออแบบพวงมาลัยคล้องคลอเออ
พวงมาลัยคล้องคออะไรเงี้ยเออ
โอเค
เฉพาะพี่ เฉพาะพี่แป้งเป็นหลักเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะก็วันนี้นะคะขอขอบคุณทั้ง
โอเค
3 คนมากนะคะ พี่แป้งคุณเควินแล้วก็คุณลิลลี่ค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แต่ว่า guest cosplay ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังมี guest